Stay Here นอนได้แล้ว อี พี นี้พามาแนะนำ สิบ จุดกางเต็นท์ภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ ตามแบบฉบับวันว่างสตูดิโอ จะมีที่ไหนบ้าง สายแคมปิ้ง ตามมาเลยค่ะ เริ่มที่แรกกับจุดกางเต็นท์สวนสวรรค์ภูทับเบิก จุดกางเต็นท์สุดฮิตใกล้ๆกับผาหัวสิง สามารถมองเห็นวิวถนนขึ้นภูทับเบิก และวิวเขาค้อจากด้านบนได้เลยค่ะ ที่นี่คิดค่ากางเต็นท์สองราคา ถ้ากางเต็นท์บนแคร่ฝั่งวิวเขาค้อคิดราคาแคร่ละ ห้าร้อย บาท แต่ถ้าอีกฝั่งที่เป็นวิวธรรมดาจะคิดราคาคนละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ที่นี่มีจุดต่อปลั๊กไฟให้บริการ มีห้องน้ำให้บริการ และมีร้านกาแฟเล็กๆด้านบน สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่ขึ้นนี้เลยค่ะจุดกางเต็นท์จุดที่สอง ภูฟ้าเพียงดินหนึ่ง จุดกางเต็นท์ที่อยู่เลยสวนสวรรค์ภูทับเบิกมานิดหนึ่ง จุดนี้สามารถมองเห็นผาหัวสิงและเขาค้อได้เหมือนกันเลยค่ะที่นี่คิดค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อย บาท มีจุดต่อปลั๊กไฟให้ใช้ มีห้องน้ำให้บริการ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่ขึ้นนี้เลยค่ะจุดกางเต็นท์จุดที่สาม ไร่สุดขอบฟ้า จุดกางเต็นท์ใกล้ๆยอดดอยที่อยู่ใกล้ๆกับไร่ริมผาค่ะ ที่นี่คิดค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อย บาท ไม่มีจุดต่อปลั๊กไฟ มีห้องน้ำให้บริการค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่ขึ้นนี้เลยค่ะจุดกางเต็นท์จุดที่สี่ ไร่แสงเมฆ อีกหนึ่งจุดกางเต็นท์ที่อยู่ใกล้ๆกับยอดดอยแถวๆไร่ริมผาเหมือนกันค่ะ ที่นี่คิดค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยบาท ไม่มีจุดต่อปลั๊กไฟ มีห้องน้ำให้บริการค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่ขึ้นนี้เลยค่ะ จุดกางเต็นท์จุดที่ห้า บ้านไร่สายลมทับเบิก จุดกางเต็นท์ริมไร่กะหล่ำปีสุดเงียบสงบ ที่นี่คิดค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยบาท ไม่มีจุดต่อปลั๊กไฟ มีห้องน้ำให้บริการค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่ขึ้นนี้เลยค่ะ จุดกางเต็นท์จุดที่หก ภูสวรรค์ ภูทับเบิก จุดกางเต็นท์บนเนินเขาสูง มองเห็นวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา ที่นี่คิดค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยบาท ไม่มีจุดต่อปลั๊กไฟ มีห้องน้ำให้บริการค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่ขึ้นนี้เลยค่ะ จุดกางเต็นท์จุดที่เจ็ด ชิลแลนด์ รีสอร์ท จุดกางเต็นท์ริมทาง สถานที่สวยงาม แถมวิวก็สวยมาก ที่นี่คิดค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มีจุดต่อปลั๊กไฟให้ใช้ มีห้องน้ำให้บริการค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่ขึ้นนี้เลยค่ะ จุดกางเต็นท์จุดที่แปด ไร่กมลเทพพิชิตหมอก จุดกางเต็นท์ริมผาที่มองเห็นวิวเป็นเจดีย์วัดป่าภูทับเบิกได้จากหน้าเต็นท์เลยค่ะ ที่นี่คิดค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยบาท มีจุดต่อปลั๊กไฟให้ใช้ มีห้องน้ำให้บริการค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่ขึ้นนี้เลยค่ะ จุดกางเต็นท์จุดที่เก้า ไร่ตะวันแดง จุดกางเต็นท์วิวไร่กะหล่ำปีในสถานที่สุดเงียบสงบอีกที่นึงค่ะ ที่นี่คิดค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยบาท ไม่มีจุดต่อปลั๊กไฟ มีห้องน้ำให้บริการค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่ขึ้นนี้เลยค่ะ จุดกางเต็นท์จุดที่สิบ ไร่ภูแม่คะนิ้ง อีกหนึ่งจุดกางเต็นท์บนเนินสูงที่ได้วิวเป็นไร่กะหล่ำปีภูทับเบิก ที่นี่คิดค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไม่มีจุดต่อปลั๊กไฟ มีห้องน้ำให้บริการค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่ขึ้นนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับ สิบ จุดกางเต็นท์ภูทับเบิกที่แอดไปรวบรวมมาให้ ถ้าใครมีจุดกางเต็นท์แจ่มๆอีก คอมเมนต์มาบอกแอดกันได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ให้ช่องวันว่างสตูดิโอด้วยนะคะ เราแอดจะไปหาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาให้อีกแน่นอน ขอบคุณทุกการติดตามเลยจ้า